ชาวเน็ตจับตาหนักมากค่ะ หนิง ปณิตา unfollow สามีเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนที่จะบอกในรายการคุยแซ่บโชว์ค่ะว่าคนที่รู้เรื่องนี้และเอามาบอกคือลูกสาวค่ะ
เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นข่าวที่หลายคนจับตามองกันอย่างมากเลยทีเดียวค่ะสำหรับกรณีความสัมพันธ์ของครอบครัวตัวแม่อย่างคุณหนิง ปณิตาและสามีคุณจินค่ะที่ก่อนหน้านี้มีคนตาดีค่ะไปเห็นว่าคุณจินควงสาวปริศนาขึ้นเครื่องบินต่อมาค่ะทางคุณหนิงได้มีการออกมาโพสต์ชี้แจงเรื่องราวดังกล่าวที่เกิดขึ้นค่ะว่าทราบตามคำบอกมาอีกทีว่าต้องไปคุยงานกับ partner ส่วนข้อเท็จจริงจะเป็นยังไงน่าจะโทรถามสองคนที่ทำให้เกิดข่าวจะเป็นคำตอบที่ดีกว่านั่นเองค่ะซึ่งต่อมาค่ะท่ามกลางกระแสข่าวลือต่างๆเกี่ยวกับความรักที่มีปัญหาของครอบครัวคุณหนิงและคุณจินค่ะล่าสุดทางนายเอนเตอร์เทนได้มีการออกมาโพสต์ข้อความชวนจับตามองอีกครั้งว่าอุ๊ยยังไงหนิง ปณิตา unfollow ไอ จี สามีจินแล้วนั่นเองค่ะซึ่งเมื่อเข้าไปเช็คในอินสตาแกรมของคุณหนิง ปณิตาก็พบว่าเจ้าตัวนั้นไม่ได้กดติดตามอินสตาแกรมของสามีแล้วจริงๆค่ะส่วนเรื่องราวดังกล่าวจะเกิดอะไรขึ้นนั้นคงต้องรอติดตามกันต่อไปขณะล่าสุดค่ะทางรายการคุยแซ่บโชว์ได้มีการมาเผยคลิปตัวอย่างเทปพิเศษที่มีคุณหนิง ปณิตาเป็นแขกรับเชิญในรายการค่ะที่มาตอบทุกประเด็นดราม่าประเด็นเกี่ยวกับความรักของครอบครัวที่สังคมจับตามองนั่นเองค่ะโดยมีคุณธัญญาแล้วก็คุณเบนซ์ค่ะเป็นพิธีกรรายการค่ะโดยมีตัวอย่างรายการบางช่วงบางตอนค่ะออกมาให้เราได้ชมกันซึ่งมีประโยคนึงค่ะที่คุณหนิงพูดว่าจุดตั้งต้นหนิงไม่ได้ผิดแต่จุดจบหนิงผิดทุกครั้งโดยทางคุณธัญญาถามค่ะว่าถ้าเกิดว่าเขาจับไปมีผู้หญิงคนอื่นโดยที่เรายังอยู่ในสถานะที่เป็นภรรยาอันนี้หนิงรับได้ก็มีประโยคนึงค่ะที่คุณหนิงพูดว่ามือที่สามกัดกินครอบครัวแล้วก็มีประโยคนึงที่คุณหนิงเล่าค่ะว่าเรื่องนี้หนิงไม่ได้เป็นคนรับรู้เองแต่คนที่รับรู้เรื่องนี้คือลูกหนิงเป็นคนรู้เรื่องแล้วมาเล่าให้หนิงฟังนั่นเองค่ะซึ่งในรายการค่ะก็มีคำถามนึงที่ถามคุณหนิงว่าอยากหย่าไหมก่อนที่จะตัดไปที่คุณหนิงพูดว่าหนิงเหนื่อยหนิงห่วงอย่างเดียวคือนิรินทร์และยังมีต่อค่ะตัวอย่างมีคำถามว่าเลิกหรือไม่เลิกก็มีคำพูดของคุณหนิงตัดออกมาค่ะว่าต่อให้ไม่มีผู้หญิงคนนี้ก็จะเลิกนั่นเองค่ะ
เอาเป็นว่าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ นี้จะรู้ทุกข้อเท็จจริงที่หลายคนสงสัยเกี่ยวกับปัญหาความรักของคุณหนิง ปณิตาแล้วก็สามีนั่นเองค่ะเอาเป็นว่าไงก็ส่งกำลังใจให้กับคุณหนิง ปณิตากันเยอะๆด้วยนะคะถ้ามีเรื่องราวของคุณหนิงออกมาอัปเดตอีกทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ